มา อยู่ในท่านี้นะคะ กระดกปลายเท้าซ้ายขึ้น นั่งยกอกขึ้นไว้นะคะ หลังตรง หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นทางด้านบนนะคะ หายใจออกก้มลง เอามือวางไว้ทางด้านหน้านะคะ วางศอกลง ค้างท่าอยู่ในท่านี้นะคะ สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะ ไปต่อค่ะ เดินมือไป พยายามก้มลงนะคะ กดหน้าผากติดพื้น ค้างท่าอีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆเดินมือกลับมานะคะ นั่งยกอกขึ้นไว้ หลังตรง หายใจเข้าเราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกก้มลง วางศอกลงนะคะ ค้างอยู่ในท่านี้สามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเดินมือไปนะคะ พยายามก้มลง กดหน้าผากติดพื้น ค้างท่าอีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นค่อยๆเดินมือกลับมานะคะ